เก็บภาพนะคะ บรรยากาศธรรมชาติให้ดูนะคะ ที่หนองหานฝั่งทางนี้นะคะ ก็เป็นหนองหานที่กว้างนะคะ กว้างมากนะคะ กว้างกว้างนะ นี่ค่ะ ด้านหน้านี่จะเป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะแต่มีวัวมีมีวัวมี มีวัวนะคะ มองไปเห็นวัวนะคะ เดินเล็มหญ้าอยู่นะคะ ก็แปลกแล้วว่าเขาเอาวัวขึ้นไปบนบนบนเกาะได้ยังไงคะ เอฟ ซี คะ มีน้ำล้อมรอบ แสดงว่าเขาต้องต้องเลี้ยงวัวอยู่ตรงนั้นแล้วก็นอนตรงนั้นนะคะ แต่ปอแดงก็งงนะคะว่า เขาเอาไปเอาวัวไปได้ยังไงคะใส่เรือไปมันก็ไม่น่าใช่ หรือหรือใช่นะคะ ทำให้ปอแดงสงสัยแล้วค่ะ มองไปเห็นวัวหลายตัวนะคะ อยู่ตรงเกาะด้านหน้าเนี่ยค่ะ นะคะนี่ก็หนองหานนะคะ หนองหานกว้างนะคะ กว้างกว้าง อ่าฝั่งตรงข้ามเกาะนี่ก็จะเป็นแม่เป็นน้องหนองหานอีกนะคะ โน้นมองดูไกลๆนะคะไกลๆนะคะ หาน นะคะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ในสวนนะคะสวนแม่สวนลูกนะคะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมก็เยอะค่ะ เยอะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนคร อ่าตอนตอนเย็นๆนะคะ แต่ร่มลมตกก็จะมีประชาชนนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ มาถีบจักรยานบ้าง เดินบ้างวิ่งบ้างนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่เด็กเล่นนะคะ เด็กเล่น